Samrada Paradise สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ในกลุ่มนะคะของไม้มงคลที่เป็นไม้มงคล เรียกทรัพย์นะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของไม้มงคลในทั้งหมดนะคะ ต้นนี้ค่ะคือเศรษฐีรวยทรัพย์ทองค่ะ รับเงินรับทองกับเศรษฐีรวยทรัพย์สีทองนี้นะคะ ใบสวยงามมากๆเลยนะคะ ในความเป็นต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ต้นนี้ความอุดมสมบูรณ์เป็น2กอเลยนะคะ งามมากๆเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นลูกของเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ ก็แตกหน่อออกมาจะเห็นรากของเศรษฐีมีทรัพย์นะคะ เป็นรากอากาศออกมา นี่คือการเติบโตเลยนะคะ ก็ต้องใช้ไม้มาพยุงไว้นะคะ เพื่อให้ ตั้งตรงนะคะ ส่วนยอดนี้นะคะ ก็เป็นยอดที่4แล้วค่ะ ที่เติบโตขึ้นมาอย่างงดงามค่ะ เป็นไม้ที่ใหญ่นะคะสำหรับเศรษฐีมีทรัพย์และเศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาพื้นที่ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในที่ที่เขาชอบนะคะ แสงแดดไม่มากนัก แต่ต้องมีแสงเข้ามาให้เขานะคะ แล้วก็อยู่รำไรนะคะ เราดูแลให้ปุ๋ยให้น้ำ เขาก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องใส่ดินเยอะนะคะ แต่ควรมีดินด้วย ถ้าเกิดว่ามีเพียงแค่กากมะพร้าวลงไปนั้น รากก็จะเดินได้ดีค่ะ แต่ต้องมีดินเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าดินจะเป็นที่มาของ สารอาหารนะคะ ตรงนี้ในการให้ปุ๋ยเราสามารถให้ปุ๋ยทางใบได้ด้วยนะคะ ปุ๋ยน้ำนะคะ เราอาจจะไปซื้อปุ๋ยน้ำเป็น EM ก็ได้นะคะ 1 ช้อนผสมกับน้ำเยอะๆ 20 ลิตรอย่างนี้นะคะ เราก็ผสมแล้วก็ใส่สเปรย์ฟล็อกกี้นะคะ การให้ปุ๋ยทางใบนี้ เราต้องฉีดด้านหลังใบนะคะ นี่คือหลังใบนะคะ ด้วยปากใบพืชนะคะ จะอยู่ด้านหลังและช่วงที่ปากใบเปิดนะคะ ก็จะเป็นช่วงของเวลา ช่วงเย็นค่ะ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เราสามารถที่จะสเปรย์ไปด้านหลังเพื่อให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงได้กับทุกๆต้นนะคะ คือการให้ปุ๋ยทางใบค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มไม้ใบนะคะ ตระกูลเศรษฐี ซึ่งมีความ หนาความใหญ่ของใบ ดังนั้นเขาก็จะต้องได้รับพลังงานได้รับสารอาหาร อย่าเพียงแค่ให้ปุ๋ยทางรากอย่างเดียวนะคะ เราสามารถให้ปุ๋ยทางใบได้ด้วยค่ะ นี่คือลำต้นเวลาให้ปุ๋ยทางใบนะคะ เราสามารถสเปรย์ค่ะ กับลำต้นได้เลยนะคะ กับก้านของเขานี่คือฟิโรนะคะ หรือเศรษฐีมีทรัพย์นะคะ แล้วเราก็ให้ปุ๋ยทางใบอย่างนี้เลยนะคะ ด้านหลังสเปรย์รอบด้านนะคะ ให้ปุ๋ยทางใบเพราะปากใบจะเปิดค่ะ ถ้าเรารู้ในเรื่องของความเป็นทางธรรมชาตินะคะ ของต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็จะเติบโตได้เร็วค่ะ ปุ๋ยทางใบก็คือปุ๋ยน้ำสามารถหาซื้อได้นะคะ ซึ่งมีจำหน่ายอยู่ค่อนข้างมากเลย แต่แนะนำนะคะว่าเราสามารถ ไปซื้อ EM ก็ได้นะคะ มาผสมน้ำแล้วก็รดไปที่รากก็ได้ค่ะ แล้วก็ความที่มีจุลินทรีย์ในปุ๋ยน้ำที่เราเรียกว่า EM นะคะ ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถ กำจัดเชื้อราต่างๆ แมลงต่างๆ ได้ด้วยทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกการรับชมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับการกดติดตามนะคะ Samrada Paradise จะนำเรื่องของต้นไม้ที่เรามีและเราดูแลนะคะ จะเห็นถึงการเติบโตนะคะ มานำส่งมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ พบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปค่ะ Samrada Paradise ขอบคุณและสวัสดีค่ะ